ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีออนไลน์ทุกคนนะครับผมคือตอนนี้ผมหัวร้อนเกมมิ่งกับเกมเศรษฐีมากครับผม ผมจะไปเล่นห้อง100เพชรเลยนะครับจังหวะนี้คือแบบว่าผมจะไปเล่นห้องน้ำแข็งแล้วกันคือเว้ยถ้าเกิดชนะมันก็จะเล่นต่อยาวๆนะครับถ้าเกิดแพ้นี่คงจะต้องจบเลยนะครับผม จริงๆผมพูดเรื่องจริงคือผมหัวร้อนมากคือแบบว่าหาตัวดีเพื่อหาออกเกาะแม่งไม่ได้ว่ะ แม่งเป็นโรคหาอะไรไม่รู้ แค่ออกเกาะมันเอาให้ผมไม่ได้คือไม่เข้าใจว่ะ คือผมได้จะแสงไอ้บิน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 เอามาทำแม่งไงเกม <laughs> โอ้ยพูดคำหยาบขอโทษด้วยนะครับคือแบบว่าคนที่ไม่อยากได้แม่งเสือกได้
สวัสดีค่ะ
ดาวล็อกเซเลน่าเนี่ยดีสุดแล้วผมว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกเขาเล่นก่อนเลย
โคอี้ว่ะ เจอโยว่ะ
ตาฉันแล้ว
ลองออฟก่อนโอเคเปิด7ไป ออก5ไม่เป็นไร
Double 4
เขาต้องการเมืองใช่ไหมครับงั้นผมจะเบิ้ลอะไรเบิ้ล12เหรอ
Double 12
ไม่ออกออกด้วย
7ตาฉันแล้ว
เบิ้ล6เบิ้ลออก โอเค
6ตาฉันแล้ว
เบิ้ล 2เบิ้ล2 4 5ได้หมดเบิ้ล6โอเคได้อยู่
6ตาฉันแล้ว
เราเบิ้ล12ทีแล้วกัน
Double 12
ลงคุกว่ะ ออกเกาะไม่ออกชิบหายแล้ว คืออะไรวะเนี่ย
Double 12
โคตรซวยเลยวะบ้าไปแล้วเจม
สร้างแลนด์มาร์ค Double 10เจ๋งอะ ที่ถูกยึดไปแล้ว 7 4 ตาฉันแล้ว
โอเคเบิ้ล6ได้อยู่
6
ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย ซื้อโอเคได้อยู่
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
10
10
บินออกกล่องบินกูใส่ผิดมาโอเคได้อยู่
Double
คือผมใส่ผิดมาเว้ยคือผมจะใส่เป็นในนั่นความจริงอะใส่เป็นบินด่วน
Double 12 สร้างแลนด์มาร์ค
ออกหมดทุกอย่างเลยไว้บ้า คงมีปะ
แล้ว
เราต้องวัดใจไว้จังหวะนี้
10
เขามีคงปะคงไม่มีใช่ปะ เราต้องวัดใจไว้เบิ้ลสองเว้ย จริงถ้าเบิ้ลสองได้เราก็จะจบได้นะเว้ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
double หก
6
โอเคไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
สี่
8
แปดว่ะพี่บินด่วนว่ะเฮ้ยเอ้ยแม่งเซ็งว่ะ อย่าซีลูกไปไกลๆไปไกลไปไกลไปไกล ไปไกลพุทธังไปไกลทำมังไปไกลอย่าซีแปดโอ้ มีเอากรอบไปเนี่ย
ตาฉันแล้ว
คงต้องมาอะไรบ้าไม่มาก็เกินไปหน่อยใช่ปะ
6 7
เสียดายไม่มีบินด่วนว่ะ
ไม่นะ
มา10เลยลูกมา10เลยลูก
6 ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
แช่แข็งเลยพี่ ผมก็แช่ได้นะ
12 สร้างแลนด์มาร์ค 10
บัตรแดงอีกไรบ้าเอ้ย
10 ตาฉันแล้ว
หก
8
บัตรไม่เป็นไรบัตรเผื่อว่าบัตรแดงออกไง เออบัตรแดงจงมาบัตรแดง เออจัดไป
สร้างแลนด์มาร์ค
11
11
ใส่ผิดมาต้องใส่บินด่วนมาซ้ำจริงอ่ะ
6
เออจัดไปแหมกูชนะบ้างดิ
ตาฉันแล้ว
ไม่ให้เราชนะก็จะเกินไปหน่อยแล้วนะคือแบบว่ากำลังหัวร้อนมาอย่างเงี้ยเจียมต้องเห็นใจบ้างแล้วแหละ
ยินดีต้อนรับค่ะ
คือจังหวะนี้เว้ยเราว่านะเว้ย คือหัวร้อนมากอะตอนนี้สุ่มไป900เพชรเมื่อกี้เนี้ยสดๆร้อนๆเลย195เพชรเองไม่พอสองตาวะ จัดไป
สวัสดีค่ะ
ใส่ผิดไปบ้าเลย น่าเกลียดชิบหายเลย
มาเลยมาเลย
ขอให้เจอไก่สักรอบอะดีใจมากอะ ไก่จ้าขอให้เจอไก่นะไม่เอามาฮีโร่อะนอนเอานะ อย่าเจอมาฮีโร่เลยมาฮีโร่เราไม่กลัวครับผมบอกเลยไม่กลัว <laughs> คือผมมีโล่ <laughs> ผมเลยไม่กลัวแต่ผมเคยเจอนะเว้ยโล่10%มันเฮ้ย90%มันไม่ออกมัน10%แม่งที่เหลือแม่งมาว่ะคือแบบว่าผมนี่ติดสตัน10วิผมทำอะไรไม่ถูกเลยวินาทีนั้นผมแทบจะเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเยอะก็โล่90%ทำเป็นไปได้ไงเนี่ยมันไม่ทำงานเว้ย
มาดูกันใครจะได้เล่นก่อน
มิลาดว่ะ ของคนแรก
ได้เล่นเป็น
โอเค ใครนอ LCN ชิบหาย คิม LCN ไอ้เหี้ยคิมนี่คือ
12
โอ้แคนเก่าเลยที่บ้าเอ้ย
Double
มิลาดมาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แบนมาแล้วจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมเลยจะไปไหนดี
9
เขาจะเอา7ใช่ไหมเขามีเด้งไหมมีเด้งไหม
เสี่ยงดวง
โอเคเขาคงจะไปสร้างเมืองแลนด์มาร์คตรงนี้เลยเหรอ
ตาฉันแล้ว Double 4
เบิ้ล10ใช่ไหมถ้าเราเบิ้ล10แล้วก็มา9ได้ใช่ไหม โอเคงั้นเราสร้างไว้ตรงนี้ก่อนละกันเผื่อว่ามันจะออก12ไง เบิ้ล10เอาโอเค
10
โอเคแล้วเราไป9จริงเนาะ
ตาฉันแล้ว
9โอเคน่าจะได้อยู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย
11
7 6โอเค6ได้อยู่ โค้ง เงียบกริบ มั่นใจว่ะเพื่อน เบิ้ล2 double 4เบิ้ล4ก็โอเค เบิ้ล12โอเค
12
เราสัก เอาสักเลข9แล้วกันนะ เพื่อเราจะเล็งจบรายดูดีกว่าโอเค ผมจะเบิ้ล2ลองดูเบิ้ล2 2ทีนะครับผมเผื่อว่าจะได้ดี คือเครื่องผมมันเริ่มกระตุกแล้วอะคือผมจะไปก่อนนะบ๊ายบาย see you again tomorrow ทุกคน เขาคงจะแช่น้ำแข็งแล้วแหละ ตรงนี้ปะ ทำไมเน้นล้มอะพี่
ตาฉันแล้ว 8 แพ้แล้ว 4ตาฉันแล้ว
12โอเค
12ตาฉันแล้ว
5แล้วกัน ผมออกเป็น5นะครับ
ใช้การป้องกัน
ซื้อต่อ ไม่ซื้อว่ะ น้ำแข็งตัวเองออกไป นี่กะว่าจะเน้นแช่งเดียวเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
5เบิ้ล4
4ตาฉันแล้ว
ชิบหายแล้วสวยแล้วเรา
ไม่นะ 10ตาฉันแล้ว
12
12
โอเค ใช้ตรงนี้ไปก่อน
12 ตาฉันแล้ว
เราเบอร์12ไปเลยนะ
12ไม่นะ
พออยู่มั้ง
ตาฉันแล้ว
ซื้อไปเลยจังหวะนี้ไม่รอละ เออให้กูชนะบ้างไอ้บ้า ขอบคุณครับผม LCN คิมขอบคุณมากครับผมที่เอาเพชรมาให้ คือผมจะบอกนะเว้ยว่าผมแม่งหัวร้อนกับอีเวนต์นี้มากอะคือแบบว่ามัน ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีอะเอาง่ายๆดีกว่า คือเว้ยดูดิ เนี่ยผมอยากได้ออกเกาะมากอะ เฮ้ยแม่งเกมแม่งกวนตีนโคตรๆอะผมบอกให้50เพชร50เพชร50เพชรกูมีกำไรเหรอเว้ยอย่างวะนี้ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะคือแบบว่าเนี่ยเว้ยคือผมได้ดูดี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 เนี่ยได้โอเพียบอะคือแบบว่า อยากจะบ้าตายคือผมเห็นไอ้นี่ไงเห็นได้มาหนึ่งอันผมนึกว่าจะหาง่ายตัวดีอะ มันหาไม่ง่ายเว้ยตัวดีมันหายากเว้ยคือผมต้องการออกเกาะผมจะใส่อะไรรู้ไหม ผมรู้ว่าผมจะใส่อะไรผมจะใส่เนี่ยไอ้บัตรแดงอีกอันเนี่ยคือแบบว่าออฟนี้ผมว่ามันไม่โอว่ะผมรีผิดผมน่าจะรีใส่บินด่วนอันนี้ไป เออความจริงนะเว้ย ผมรู้สึกแย่มากเลยว่ะ ผมบอกตรง อ่ะผมเล่นห้องเพชรถ่ายมีเกมแล้วกันเพราะว่าผมเหลือตัว
ยินดีต้อนรับค่ะ
คือแม่งไม่อยากจะพูดอะ ห้องเพชรผมไม่ซีเรียสนะ แต่ของแพลตินัมก็ไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่าผมวันนี้ผมหาเพชรได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่ว่าไปหมดไก่เนี่ยวันนี้ผมหาเพชรได้ประมาณเอา ก็ประมาณ700คือแบบว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาเล่นไงวันนี้คือผมเล่นกี่รอบแล้ววะเนี่ย นี่แหละเซตนี่แหละที่ผมจะใช้
ยินดีต้อนรับค่ะ
เจอใครก็ช่างแม่งมันเถอะ เราจะไม่ซีเรียสกับห้องเพชรธรรมดานะครับผม คือผมอยากได้ออกเกาะไว้ถ้าผมได้ออกเกาะมานะ คิดดูดิผมไม่ต้องใส่เบิ้ลบินนี่ผมต้องงอเบิ้ลบินตลอดอะเพราะเบิ้ลบินมีออกเกาะ ผมจะเล่นดาร์กเอเรียวซะหน่อยคือผมชอบเล่นดาร์กเอเรียวมากไง
สวัสดีค่ะ
จะไม่เล่นสายบินก็ไม่ได้คือแบบว่ามันไม่มีเบิ้ลบินผมไม่ได้ใส่แท็กซี่แทนอะ ประมาณนั้นแหละราวๆนั้นแหละครับ ใครก็ได้พี่คือแบบว่าผมมาแจกเลยเนี่ยรอบเนี้ยถ้าเกิดเจอคนรู้จักนี่แจกเลยเนี่ย เมื่อกี้เจอคิมนะครับคิม LCN 16นะครับผมแคนเก่าผมนั่นเอง
ยินดีต้อนรับค่ะ
เมื่อกี้ผมโชคดีแหละไม่โดนขังขังก็ไม่ทำงานนั่นเอง
สวัสดี
คือห้องเพชรถ้ามันจะหาห้องเล่นยากขนาดนี้นะ คือผมว่าดาวล็อกเซเลน่าเนี่ยเป็นตัวที่ลงแพลตินัมได้ดีอยู่นะผมว่าผมได้จากคนในนั่นของผมคนหนึ่งชื่อต่อนะครับพี่ต่อเขาเป็นคนที่แบบว่า ใช้เมื่อวานเขาลงห้องแพลตินัมชนะไป20ตารวดอะ คือใช้เซ็ต เขาไม่ได้ใช้เซ็ตอย่างผมนะเขาใช้กล่องบิดอันหนึ่งด้วย
มาเลยมาเลย
มันหาห้องเล่นยากกว่าห้องเพชรนี่ขนาดผมมาเล่นห้องเพชรนะเนี่ย คือจะให้ครบ3เกมไง2เกมมันจะดูสั้นๆไปเนาะ มาใครก็ได้ กูแจกเนี่ยโอเคอีเจี๊ยบ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
ก็ถือว่าจี้ถือว่าไม่โหดนะครับแต่ว่าประมาทไม่ได้ครับผม ก็ห้องเพชรนะอย่าไปซีเรียสครับผมมันก็เป็นแค่ห้องเพชร เบิ้ล10 12ได้หมด
Double 10
ถ้าเกิดเจอพวกสายล้มละลายนะหรือว่าพวกแปนเนี่ยเราต้องไปแช่น้ำแข็งก่อนครับแช่จุดสตาร์ทไปก่อนผมจะเบิ้ล2แล้วกันนะ จัดไป
Double 2
เบิ้ล2
9
9เลยเหรอพี่ รอบต่อไปมันจะลองเลงเบิ้ล2ดูนะครับถ้าเขาเขาเบิ้ล4น่าจะสร้างบริเวณประมาณแถวๆนี้นะครับ มาแปนมาแล้ววะ คือแบบว่าถ้าเจออย่างนี้ในห้องแพลตินัมนะผมว่าสบายอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาต้องสร้างตรงนี้ใช่ไหม คงไม่10หรอกมั้ง ผมจะทอยสดนะเผื่อเบิ้ล8เบิ้ล8 7ครับผมจะเบิ้ล12เบิ้ล4นะครับอาจจบได้ใน turn เดียว คือตัวนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ครับมัน85ใช่ไหมมันก็ยังมีติดคุกอยู่นะ เขามานี่แล้วใช่ไหมครับคือผมไม่กลัวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นห้องเพชรไงมันเป็นห้องธรรมดามันไม่ได้พิเศษอะไรนะครับห้องเพชร เบิ้ล12
12ตาฉันแล้ว
พี่ จังหวะนี้ใช่ไหมครับคือเกมอวยเราใช่ไหมแล้วก็ทอย4ไปเลยนะ4ไม่เบิ้ลอยู่แล้วออก6นั่นไงกำลังโม้เลย
เสี่ยงดวง
พอเทพเจ้าเขาเลือกตรงนี้ไปเลย กำลังบอก4ไม่เบิ้ลเลย พี่เอ้ย
ยอด
เขาต้องเบิ้ล12อยู่แล้วใช่ไหม โอเคงั้นเราเบิ้ล12แล้วกัน ถามว่าผมเบิ้ลทำไมผมต้องกดคุกกี้ด้วยคือแบบว่าผมกลัวแม่งหลุดอ่ะคือแม่งหลุดบ่อยอ่ะจากที่ผมเล่นใช่ไหมดูกันแล้วมันก็หลุดบ่อยนะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
68ได้หมด คือผมพูดนะเว้ย68ได้หมด ตรงนี้เลย
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล12ไปดีรออะไรอ่ะ จัดไปมีเด้งไหม
12
มันไม่เด้งเหรอ เน็ตเพื่อนรัก
ใช้การป้องกันนะ
ไม่ใช่หรอก คงไม่มานะผมแต่ก็ไม่เป็นไร
12
จบยากจบเย็นจริงคือคลิปผมเนี่ยเวลาอัดคลิปนานๆห้องแพลตินัมผมไม่รู้เป็นไรนะอัดคลิปแต่ห้องแพลตินัมวันนั้นนะเผลอไปเผลอแบบว่าอัดไปเยอะ มันตัดได้คือแบบว่าอัดไปเยอะมากอะคือแบบว่ามันอะไรของมึงไม่ได้อัดโอ้โหโปรแกรมไม่มีปัญหา แปนมาดิ คือมันทอยแม่นมากอะผมว่านะทอยแม่นกว่าตัวใหม่อีกตัวใหม่ผมเล่นแล้ว เอื้อมละอาพูดง่ายๆพูดตรงๆเลยนะว่าเอื้อมละอา
12
คือเอื้อมละอาจัดอะแม่งทอยอย่างว่าวอะ
ตาฉันแล้ว
12
12
5ปะเนี่ย5ว่าแล้ว โค้ง ไม่รู้ผมจะเบิ้ล12หรือเบิ้ล2ดีงั้นผมเบิ้ล12แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
กูมันจะพูดเลยบ้า เบิ้ลสอง เบิ้ลสองคือแบบว่ามันกดเบาๆก็ได้แล้วอะ บิดวน และบิดและบัฟซื้อต่อตัวนี้มันถือว่าเยอะด้วยกันเดี๋ยวดูดิซื้อต่อขึ้นแล้วเห็นปะ คือจบเกมแล้วซื้อต่อมาขึ้นอะดูดิ คือมันเป็นห้องธรรมดาเว้ยมันเป็นห้องเพชรด้วย
สวัสดีค่ะ
คือหัวร้อนมากว่ะตอนเนี้ยคือแบบว่าอยากจะซุ่มต่อแต่กลัวไม่มีเพชรทำอีเวนต์พรุ่งนี้คือแบบว่าผมต้องไปลุยเดี่ยวไงคือแบบว่าผมต้องไปเล่นเกมในคอมด้วยไงเรื่องของเรื่อง ผมไม่มีเวลามาเล่นเกมแบบห้องแบบนี้ไงคือแบบว่า วันนี้ลีกประเทศไทยนะครับผมใครจะเล่นก็เข้าไปได้นะครับคือผมไม่ได้ปรารถนาห้องลีกเลยช่วงนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับที่หัวร้อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย